จริงๆต้องบอกก่อนว่า E หนึ่ง กับ S หนึ่ง นี่มันมีค่าไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ ซึ่งอันเนี้ยคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้ แต่ว่าเพื่อให้ทุกคนอยู่บนพื้นฐานเดียวกันน่ะ ก็จะขอพูดถึงสักนิดนึงละกันนะครับ คือกาชาตัวละคร Limited เนี่ยจะมีโอกาสในการออกตัว ห้า ดาวอยู่เบื้องต้นที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะมีการันตีอยู่ที่การเปิด เก้าสิบ ครั้ง โดยพอสุ่มได้ตัว ห้า ดาวเนี่ย ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกเป็นตัวหน้าตู้ ถ้าไม่ได้เนี่ยเราจะเรียกกันว่าหลุดเรท แต่ก็จะการันตีว่าตัว ห้า ดาวตัวหน้าจากตู้ Limited เนี่ยจะออกเป็นตัวหน้าตู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอาวุธนะครับ หรือตู้ Limited Light Cone เนี่ยจะต่างกันตรงที่ว่าโอกาสในการออก LC ห้า ดาวโดยพื้นฐานเนี่ยจะเริ่มที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการันตีหรือ Hard Pity อยู่ที่ แปดสิบ ครั้ง แล้วจากที่เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า ด้วย ก็คือโอกาสได้ LC หน้าตู้เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสหลุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วหลายคนก็คงรู้สึกว่าไม่เห็นต่างอะไร สุดท้ายถ้าหลุด rate ก็ต้องไปรอการันตีอยู่ดี แต่คือถ้าตาม rate จริงๆเนี่ย ถ้าเราพูดถึงตาม rate จริงๆ มันก็ถือว่าต่างอยู่นะครับ ก็คือ LC เนี่ยจะออกง่ายกว่า ทีนี้ถ้าคนที่เล่นเกมของโฮโยมาสักพักเนี่ย ก็จะคุ้นเคยกับคำว่า Soft Pity อยู่ละ ซึ่งจะต้องขออธิบายตรงเนี้ยเพื่อให้เข้าใจตรงกันก่อนนิดนึง เผื่อบางทีหลายคนนิยามไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าที่จริงเนี่ยมันไม่ได้มีเขียนอธิบายไว้แบบชัดๆในเกม แต่ว่าความหมายเนี่ยก็คือว่าเป็นจำนวนครั้งในการเปิดโดยเฉลี่ยที่คนส่วนใหญ่จะได้ ห้า ดาว แปลว่ายิ่งจำนวนครั้งสะสมในการเปิดเนี่ยเข้าใกล้ Hard Pity เท่าไหร่ โอกาสที่จะออก ห้า ดาวก็จะมากขึ้นเท่านั้น คือมันไม่ใช่ว่าถ้าคุณเปิดตัว Limited แล้วเนี่ยมันจะมีโอกาส ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งจนกว่าจะถึงครั้งที่ เก้าสิบ แล้วถึงจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้เพื่อให้คุยกันง่ายๆเนี่ยจะขอใช้ข้อมูลจากเว็บ อ่า Star Rail Station นะครับในการอ้างอิง จากการเก็บข้อมูลของเว็บเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนเปิดได้ ห้า ดาวจากตู้ตัวละครทุก เจ็ดสิบเจ็ด roll ส่วนตู้อาวุธเนี่ยจะเป็น หกสิบเก้า roll ซึ่งนี้บอกก่อนนะว่าข้อมูลอ่ะอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเว็บแบบนี้เนี่ยใครไปลงข้อมูลก็ได้ หรือว่าคุณจะเมคข้อมูลขึ้นมามั่วๆแล้วใส่ลงไปอ่ะก็ยังได้ แต่ว่าจากประสบการณ์แล้วเนี่ยตัวเลขที่ว่ามาเนี่ยประมาณนี้ถือว่าปกติอยู่ครับกำลังพอดีไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำ และที่สำคัญก็คือเราต้องการแค่เลขที่เอาไว้ใช้มาเพื่ออ้างอิงในการอธิบายหลักการเฉยๆนะ เลยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นข้อมูลที่ตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้น ซึ่งจากสิ่งที่พูดมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าในทางทฤษฎีแล้วนะครับ ถ้าเราดูจากค่าเฉลี่ยเนี่ยการเปิดหา LC หรือในหัวข้อของเราเนี่ยก็คือ S หนึ่ง เนี่ยจะใช้เพชรน้อยกว่า E หนึ่ง แปลว่าถ้าคุณมองว่า S หนึ่ง เนี่ยมันดีกว่า E หนึ่ง แน่ๆ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเปิด E หนึ่ง นะครับ ก็ถือว่า S หนึ่ง เนี่ยดีกว่า ซึ่งอันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้ว แต่ปัญหามันจะเริ่มมาตอนที่ E หนึ่ง กับ S หนึ่ง เนี่ยดีพอๆกัน หรือว่า E หนึ่ง ดูดีกว่า S หนึ่ง นิดหน่อย จนทำให้เราอ่ะตัดสินใจได้ยาก เราก็จะต้องเริ่มหาข้อมูลเพิ่มละว่าสรุปเราเอายังไงดี ลองถามเพื่อนดู ถามคนนู้นคนนี้ดู หรือบางทีก็ไปถาม content creator ต่างๆที่เราติดตามอยู่ดูนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของคำถามติดปากใครหลายคน รวมทั้งตัวผมเองด้วย ว่าตัวเนี้ยเปิด E หนึ่ง หรือ S หนึ่ง ดีกว่ากัน ซึ่งพอผมไปลองคิดมุมกลับดูเนี่ย ว่าถ้าสมมุติเราเป็นคนถูกถามแทนเนี่ย แล้วมองลงไปในรายละเอียดลึกๆจริงๆ ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็นคำถามที่ตอบยากนะ ก็คือโดยส่วนมากเนี่ยมันจะตอบสั้นๆไม่ได้หรอก ยกเว้นว่ามันต่างกันจริงๆ เห็นชัดจริงๆ ซึ่งในเกมเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีกรณีแบบนั้น เหตุผลก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย คนที่ถูกถามจะไม่ได้รู้หรอกว่าคุณเอาตัวเนี้ยไปเล่นยังไง ไปเล่นทีมไหน หรือว่าไปเล่นในคอนเทนต์อะไร พูดง่ายๆก็คือ เขามักจะมีข้อมูลไม่มากพอที่จะฟันธงให้คุณได้ แล้วถ้างี้ไม่ถามว่าควรเปิด E หนึ่ง หรือ S หนึ่ง ดี งั้นจะต้องถามว่าไง คำตอบก็คือมันไม่มีคำถามไหนที่ถูกต้องที่สุดนะครับ สิ่งที่ผมมองว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดก็คือ คุณควรจะถามในเรื่อง specific ที่คุณอยากรู้ไปเลย อย่างเช่น ถามว่าถ้าตอนเนี้ยผมเอาทิปบี้ถือ ดี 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 เอส ห้า อยู่ แล้วกะจะเอาไว้เล่นกับทีม The Herta เป็นหลักเลยเนี่ย แต่คิดว่าอยากจะเปิดเพิ่ม Invest เพิ่มสักนิดหน่อยเนี่ย E หนึ่ง หรือ S หนึ่ง จะเก่งกว่ากัน แบบนี้เป็นต้น ซึ่งเอาจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดอยู่ดีนะ แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะก็เป็นการช่วยบีบประเด็นไม่ให้คำถามมันกว้างเกินไป หรือถ้าคุณมีข้อมูลครบถ้วนอยู่แล้ว แต่แค่อยากรู้เฉยๆว่าคนอื่นคิดยังไงอ่ะ ผมว่าก็ถามเขาไปเลยตรงๆน่าจะดีกว่าครับ ว่าแบบตัวเนี้ยถ้าเป็นพี่ พี่จะเลือกเปิดเป็น E หนึ่ง หรือ S หนึ่ง ครับ เอาแบบความรู้สึกส่วนตัวเลย อะไรประมาณนี้ คือหลักๆคือพยายามตีวงคำถามให้มันแคบที่สุด คนตอบอาจจะได้ตอบง่าย แล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วย แต่สำหรับคนที่มีเวลาสักหน่อยนะ ผมแนะนำว่าให้ลองหาข้อมูลจากหลายๆที่ดูก่อน คุยกับเพื่อนหลายๆคนว่าเออเฮ้ยมีความคิดเห็นยังไงกัน แล้วสุดท้ายก็ค่อยมาตัดสินใจเองว่าเราชอบแบบไหนมากกว่า เพราะยังไงผมก็ยังเชื่อว่าเรื่องของเรานะครับ ตัดสินใจเองดีที่สุด ดีกว่าไปทำอะไรตามคนอื่นไป หรือว่าให้คนอื่นมาคิดแทนเรา ทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งว่าค่าใช้จ่ายกับความคุ้มค่า ระหว่าง E หนึ่ง กับ S หนึ่ง เนี่ย จริงๆแล้วมันต่างกันมากน้อยแค่ไหน โดยจะขอใช้ข้อมูลตัวเลขที่พูดไว้ต้นคลิปนะครับ เป็นจุดอ้างอิง เอาอันที่ง่ายสุดก่อนเลย โดยเฉลี่ยแล้วจะเปิด E หนึ่ง เนี่ย คุณต้องเปิด เจ็ดสิบเจ็ด ที ถูกไหมครับ จากข้อมูลที่เราพูดไปตอนแรก ในขณะที่ S หนึ่ง เนี่ย เปิดแค่ หกสิบเก้า ที อันนี้เรายังไม่นับเกี่ยวกับเรื่องหลุดเลทนะ เอาแค่นี้ก่อน นั่นหมายความว่า E หนึ่ง แพงกว่า S หนึ่ง อยู่เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด หาร หกสิบเก้า ได้ออกมาเป็นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหก เท่า หรือแพงกว่าอยู่ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ ผมจะพยายามไปช้าๆนะ เผื่อว่าให้ตามได้ทัน สมมุติว่าถ้าคุณลองหาข้อมูลคร่าวๆมาแล้วว่า S หนึ่ง เนี่ยทำให้เก่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะหมายถึง หนึ่งจุดสาม เท่า แปลว่า E หนึ่ง เนี่ยจะคุ้มค่าเพชรก็ต่อเมื่อมันจะต้องทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้นเท่ากับ หนึ่งจุดสาม เท่า คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหก เท่า ซึ่งมันจะได้ออกมาเป็นประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้าศูนย์แปด นะครับ หรือพูดง่ายๆคือมันจะต้องเก่งขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า เท่า หรือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก E ศูนย์ นะ ถึงจะคุ้มค่า ซึ่งอย่าลืมว่าอันเนี้ยเรายังไม่ได้นับเรื่องความต่างระหว่างเรท ห้าสิบ ห้าสิบ กับ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองว่าคือคุณเปิดไปเนี่ยไม่ว่าคุณจะหลุดเรทที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะไปหลุดตู้อาวุธที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คือหลุดเหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากนับส่วนนี้ไปด้วยเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าการเปิด LC จะยิ่งมีความเสี่ยงน้อยลงไปอีกเมื่อเทียบกับการเปิด ไอดอลอน นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะขออธิบายการคำนวณไว้ให้ดูอีกนิดหนึ่งนะเผื่อบางคนสนใจในเรื่องของตัวเลข ส่วนสำหรับคนที่เริ่มงงแล้วเนี่ยก็ถือว่าเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากหรอกปวดหัว โอเค เราจะเริ่มจากการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อน เพราะงั้นเราจะตั้งต้นด้วยตัวเลข หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยแปลว่าเรามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดเราได้เลย ถูกไหม ก็คือไม่หลุด แล้วก็มีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะต้องไปเปิดให้ออก ห้า ดาวอีกรอบหนึ่ง ก็คือรอบแรกหลุดเรท แล้วก็รอบสองการันตี ก็คือได้สิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นวิธีคิดเนี่ยก็คือจะแค่เอาเลขร้อยที่เราตั้งไว้เนี่ยไปคูณกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลขร้อยนี่คือเปิดรอบเดียว คูณกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับ สองร้อย สองร้อย ก็คือเปิดร้อยสองรอบ เปิดร้อยรอบแรกหลุดกับเปิดร้อยอีกรอบหนึ่งคือการันตี คูณกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพราะว่าเรทเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ ซึ่งจะเราจะได้ค่าออกมาเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่า อ่ะ อันนี้แปะไว้ก่อนนะ ส่วนตู้ LC เนี่ยก็คิดเหมือนกันคือ ร้อย นะครับ คูณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สองร้อย คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ หนึ่งจุดสองห้า เท่า ซึ่งเพื่อความง่ายเนี่ยจะขอ อ่าตั้งชื่อตัวแปรตรงเนี้ยว่าตัวคูณความเสี่ยงละกันนะ ซึ่งความหมายก็คือ ถ้าเราต้องการจะโฟกัสแค่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้กี่ roll ต่อตัวละครหรือ light cone ห้าดาวหน้าตู้หนึ่งอัน เหตุผลที่ผมคิดตัวคูณเป็นเท่ามาก่อนเนี่ยเป็นเพราะว่าค่า Soft Pity เนี่ยมันเปลี่ยนได้ถูกไหมครับ คุณอาจจะไปเจอข้อมูลจากที่อื่นหรือว่าอาจจะเป็นข้อมูลจากตู้อื่นเนี่ยที่มันไม่ใช่เลขเจ็ดสิบเจ็ดกับหกสิบเก้าแบบที่เราใช้อยู่ในคลิปนี้ก็ได้ คุณก็แค่เอาตัวคูณความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยไปคูณได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งคิดใหม่ทั้งหมด ซึ่งถ้าเราเอาค่าความน่าจะเป็นโดยเฉลี่ยตรงนี้ครับไปคิดรวมกับค่า Soft Pity ที่เราใช้อ้างอิงเนี่ยก็จะได้เป็นว่า เจ็ดสิบเจ็ด คูณ หนึ่งจุดห้า เท่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า โลสำหรับตัวละคร และ หกสิบเก้า คูณ หนึ่งจุดสองห้า เท่าเท่ากับ แปดสิบหกจุดสองห้า โลสำหรับ light cone แล้วถ้าเอามาคิดเปรียบเทียบกันอีกรอบก็จะกลายเป็นว่า หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ส่วนก็คือหารนะครับ แปดสิบหกจุดสองห้า เท่ากับประมาณ หนึ่งจุดสามสี่ หรือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่ต่างกันแค่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สรุปก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการเปิด S หนึ่ง เนี่ย มันจะใช้เพชรน้อยกว่า E หนึ่ง อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะเอาอะไรมาคิดเป็นตัวแปรบ้าง หรือว่าคุณจะนับเรื่องของความเสี่ยงในการหลุด rate ไปร่วมด้วยหรือเปล่า แต่อย่างหนึ่งนะครับที่ E หนึ่ง จะได้เปรียบ S หนึ่ง เสมอก็คือ คุณใช้ light cone อันอื่นที่มีอยู่แล้วเพื่อมาทดแทน S หนึ่ง ได้ ในขณะที่ไอโดรอนเนี่ยมันไม่มีไอโดรอนปลอมหรือไอโดรอนเวอร์ชันสี่ดาวมาให้คุณใช้นะ แต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายก็คือคุณต้องไปนั่งเช็คอยู่ดีว่าไอ light cone ที่เขาเอามาเปรียบเทียบใช้เปรียบเทียบกับ Signature Light Cone ว่าดีขึ้นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เรามีใช้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยว่า LC ที่เรามีเนี่ยมันห่วยกว่า LC ที่เขาแนะนำอ่ะเยอะหรือเปล่า ถ้าห่วยกว่าเยอะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าการเปิด S หนึ่ง เนี่ยมันก็จะยิ่งมีค่าเพิ่มขึ้นไปอีก ก็เลยคิดว่านั่นน่ะอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ส่วนใหญ่อ่ะเราจะเห็นตัว E ศูนย์ S หนึ่ง มากกว่าตัว E หนึ่ง S ศูนย์ ในตัวทั่วๆไปก่อนหน้านี้นะครับ ยิ่งช่วงหลังเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาชอบเอาพวก light cone สี่ดาว เอส ห้า ที่หายากๆหาได้จากกาชาหรือ Battle Pass เท่านั้นมาวางเป็น baseline นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับตรงนี้ ซึ่งจริงๆก็เข้าใจแหละว่าถ้าเป็นคนที่เปิดตู้อัปเดต ไอ ดี ตาม patch อยู่เรื่อยๆอ่ะมันก็คงจะพอมีบ้างนะแต่ว่าสำหรับคนที่เล่นบ้างไม่เล่นบ้างสำหรับคนที่เอ่อไม่ได้เก็บเพชรครบหมดตลอดหรือว่าเป็นสายดองเพชรอย่างผมเนี่ยคืออย่าว่าแต่ เอส ห้า เลยครับบอกตรงๆ S หนึ่ง ยังไม่มีเลยครับบางอัน แต่เอาจริงๆสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหนล่ะครับ ถ้าเกมต้องการให้คุณเปิดเยอะๆเนี่ยเขาก็ต้องออกแบบมาให้มันมีสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างอยู่แล้วครับ เพราะว่าคุณจะได้ตัดสินใจยากๆ สุดท้ายถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้เนี่ยก็กด E สอง S หนึ่ง แม่งเลย สบายใจละ คลิปนี้ก็เอาเบาๆแค่นี้ก่อนละกันครับ หวังว่าทุกคนก็คงจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปบ้าง ไม่มากก็น้อย แล้วก็ไม่อยากจะให้เครียดกันจนเกินไป คิดซะว่าผมมาเล่าให้ฟังเพลินๆก็ได้ครับ เก็ตบ้างไม่เก็ตบ้างไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะ ถ้ามีข้อแนะนำติชมหรือคำถามเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่หลับก็รบกวนกด sub ให้ด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ